Stories from the Heart ช่วงเรื่องราวจากใจ
คุณหมอก็บอกต้องต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู ก่อนพอบอกว่า อาการหนักมากช่วยเหลืออะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องเข้า ไอ ซี ยู ก่อนเพื่อ ใช้เครื่องช่วยหายใจ
เหตุการณ์นี้ได้สร้างความตกตะลึงให้กับคุณรุจิรดาและครอบครัวเป็นอย่างมาก เมื่อน้องทาทาลูกสาววัยขวบเศษ ต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู เพื่อช่วยชีวิต ก่อนหน้านี้ น้องทาทาแค่ป่วยเป็นไข้หวัดธรรมดาเท่านั้นเอง
คนในบ้านก็เป็นกันหลายคนก็คิดว่าน่าจะเป็นเชื้อหวัดธรรมดา ทีนี้ก็ซื้อยามาให้กินสองขวดแล้วก็ยังไม่หายทีนี้ก็มีความร้อนใจว่าเออลูกเป็นอะไรแล้วต้องไปหาหมอคลินิก ในตัวเมืองแล้ว เห็นมันไม่หายก็เลยเปลี่ยนคลินิกที่ใหม่ ก็ไม่หายทีนี้น้องก็เลยเริ่มทรุดเริ่มทรุดมาก
แพทย์จึงได้ทำการรักษาอย่างสุดความสามารถ แต่อาการของน้องทาทาก็เริ่มแย่ลงเรื่อยๆ
เพลียแล้วแบบตัวก็เริ่มนิ่มแล้วคอไม่ตั้งแล้ว ขี้ก็ไหลอะไรก็นี้หมอก็เลยฉีดยาให้อาบน้ำไม่ให้ก็หมอมาบอกตอนเช้าว่าน้องสมองไม่ตอบรับ
น้องทาทาจึงถูกส่งไปยังโรงพยาบาลอื่นที่ดีกว่า
หมอก็เลยเข้าห้อง ไอ ซี ยู อีกครั้งเพราะว่าหมอต้องตามเชื้อต้องส่งเชื้อเข้าเอาน้ำในสมองส่งเข้ากรุงเทพเข้าศูนย์กรุงเทพเพื่อหาเชื้อว่าน้องเป็นอะไรกันแน่
ระบบต่างๆในร่างกายของน้องทาทาเริ่มไม่ตอบสนองต่อคำสั่งใดๆทั้งสิ้น และจากผลการตรวจระบุว่า นั่นเป็นเพราะสมองถูกทำลายจากเชื้อวัณโรค หมอจึงได้ทำการผ่าตัดเพื่อต่อท่ออาหารเข้าไปในช่องท้อง เพื่อช่วยให้น้องทาทาได้รับอาหาร
ช่วงนั้นบอกไว้ว่าห้าสิบห้าสิบแล้วว่าอาจจะอยู่อาจจะไม่อยู่คิดว่าน่าจะห้าสิบแล้ว
บอกไม่ถูกจิตใจมันจะขาดอะจะเสียลูกไปอะผมทำใจไม่ได้ผมบอกผมว่า เมื่อก่อนถ้าว่าถ้าลูกไปด้วยผมก็จะไปกับตามลูกไปด้วย
ส่วนคุณรุจิรดาจึงหันหน้าเข้าพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เพื่อจะช่วยลูกของเธอได้บ้าง
จนต้องบางทีต้องเอามาไว้ที่โรงพยาบาลอะของเคารพต้องขนมาเลย ขนมาไว้ที่หัวเตียง ผูกมือน้องอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั่วที่เรานับถือ ปู่ย่าตายายมั่งอะไรมั่งก็ หลวงพ่อทวดมั่งอะไรมั่งทุกอย่างอะที่คิดเราที่เรานับถือ ที่ไหนดีอะไรเงี้ยช่วยได้ก็ไปทุกที่
เธอเสาะแสวงหาสิ่งเหล่านี้อยู่ประมาณสามเดือน ก็ไม่ได้ช่วยลูกของเธอให้ดีขึ้น ในขณะที่ทุกอย่างถึงทางตัน พี่ชายซึ่งเป็นคริสเตียนได้พูดว่า พระเจ้าช่วยได้ นี่จึงเป็นเหมือนแสงสว่างที่ส่องเข้ามาท่ามกลางความมืด แต่ข่าวร้ายได้ตามมาอีกระลอก น้องทาทาต้องผ่าตัดอีกครั้ง เพราะหูรูดกระเพาะอาหารหย่อน คุณรุจิรดานึกถึงพระเจ้าทันที เธอไปที่โบสถ์เพื่อขอคำปรึกษา
เขาก็ถามเรื่องลูกมาตลอด ก็มีความรู้สึกว่า เขาเป็นเหมือนพระเจ้าตอนนั้นนะ เขาเรารวมจิตใจเราเขา พูดคุยกับเราตลอด ให้แสงสว่างกับเรา
คุณรุจิรดากลับไปหาลูก เพราะเชื่อว่าพระเจ้าจะต้องรักษาลูกของเธอ และการรักษาที่อัศจรรย์ได้เกิดขึ้นจริงๆ น้องทาทาไม่ต้องเข้ารับการผ่าตัดอีก
อาการของน้องก็ดีขึ้นมาตลอด หมอก็บอกให้มาตามนัดก็แล้วกัน จาก อาทิตย์ จากที่นัดอาทิตย์หนึ่งก็เป็นสองอาทิตย์ เป็นสองอาทิตย์ก็เป็นเดือน เป็นเดือนก็สามเดือน แล้วก็มาเป็นปี และตอนนี้ก็เป็นปีแล้ว ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้รักษาน้องทาทา แล้วก็ ขอบคุณพระเจ้า สำหรับแสงสว่างที่พระเจ้าประทานให้แก่ครอบครัวของข้าพระองค์
ถึงแม้ว่าตอนนี้น้องทาทาจะยังไม่แข็งแรงเหมือนกับเด็กปกติทั่วไป แต่คุณรุจิรดาและสามีก็เชื่อว่า เมื่อลูกอยู่ในการทรงช่วยของพระองค์แล้ว น้องทาทาจะต้องเป็นเด็กที่แข็งแรงและสมบูรณ์อย่างแน่นอน
พี่น้องที่ทุกคนที่ตกอยู่ในความมืดที่ยังไม่พบกับแสงสว่างก็ให้มาแสวงหาดู เพราะพระเจ้าเป็นสันติสุข พระเจ้าเป็นความรัก ก็เหมือนที่ดิฉันได้พบกับพระเจ้าแล้วบัดนี้ แล้วก็ สันติสุขก็เกิดขึ้นกับครอบครัวของดิฉันแล้วตอนนี้ อยากให้พี่น้องทุกคนพบ กับความรักความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า